สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางช่องสวนครัวก็มากับเมนูขนมหวานค่ะ เป็นเมนูคุกกี้ที่ทำง่ายโดยที่ไม่ต้องใช้เครื่องตีเลยนะคะ แค่มีตะกร้อมือก็ทำได้ค่ะ กับเมนูซอฟต์คุกกี้ค่ะ วัตถุดิบวันนี้นะคะก็จะมีแป้งอเนกประสงค์ 120 กรัมค่ะ เนยจืด 100 กรัมค่ะ น้ำตาลทราย อันนี้เป็นน้ำตาลทรายละเอียดนะคะ ประมาณ 50 กรัมค่ะ ไข่ไก่ 1 ฟอง เป็นไข่ไก่เบอร์เล็กนะคะ ช็อกโกแลตชิพ 70 กรัมค่ะ เบกกิ้งโซดา 1/4 ช้อนชาค่ะ แล้วก็เกลือ 1/4 ช้อนชาค่ะ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปเริ่มทำกันเลยค่ะ เราจะเริ่มจากนำเนยนะคะ เนยที่เราจะใช้วันนี้เป็นเนยที่ต้องอยู่ในอุณหภูมิห้องที่ไม่ได้แข็งนะคะ เขาจะมีความอ่อนตัวแต่ว่าไม่ถึงกับเหลวเป็นน้ำนะคะ แล้วก็นำเขามาตีให้พอคลายตัวเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ เมื่อเราตีจนเขาเริ่มเนียนแบบนี้นะคะ เราก็จะใส่น้ำตาลทรายค่ะ แล้วก็เกลือค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะคนให้ส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเริ่มเข้ากันนะคะ เราจะตีจนเขาแค่พอเข้ากันนะคะ เราจะไม่ตีจนเขาขึ้นฟูนะคะ วันนี้ซอฟต์คุกกี้เป็นเมนูที่ทำง่ายแล้วก็ไม่ได้ใช้พลังงานเยอะเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ คนให้เขาเข้ากันอีกรอบนะคะ เมื่อไข่ไก่แล้วก็ตัวเนยเข้ากันดีนะคะ เราจะใส่แป้งอเนกประสงค์ลงไป ตัวแป้งอเนกประสงค์เนี่ยเราจะแบ่งใส่2รอบนะคะ แล้วก็เราก็จะใส่เบกกิ้งโซดาลงไปด้วยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เราค่อยๆคนตะล่อมให้เขาเข้ากันดีนะคะ เมื่อแป้งที่เราใส่รอบแรกเริ่มเข้ากันดี เราก็จะใส่แป้งที่เหลือลงไปจนหมดเลยนะคะ ตอนนี้นะคะตัวแป้งก็เข้ากันดีแล้ว จากนั้นเราก็จะใส่ตัวช็อกโกแลตชิพลงไปค่ะ คนให้เขาพอเข้ากันเล็กน้อยค่ะ เมื่อเข้ากันดีนะคะ เราจะนำตัวคุกกี้ของเราเนี่ยไปแช่เย็นประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ เมื่อเราแช่เย็นครบ 1 ชั่วโมงนะคะ เราก็นำเขาออกมาปั้นเป็นก้อนกลมๆแบบนี้ ขนาดก็แล้วแต่ว่าเราชอบขนาดไหนนะคะ เมื่อปั้นเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมนำเข้าไปอบค่ะ เราอบด้วยไฟ 175 องศาประมาณ 15 นาทีค่ะ แต่ว่าทางนี้ทางนั้นก็ต้องขึ้นอยู่กับว่าเตาอบของเพื่อนๆมีความคงที่ของอุณหภูมิแค่ไหนนะคะ พักไว้จนกว่าเขาจะอุ่นนะคะ จากนั้นเราถึงค่อยนำไปจัดเสิร์ฟค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูซอฟต์คุกกี้ช็อกโกแลตชิพของเราในวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่ทำได้ง่ายๆโดยที่เราไม่ต้องง้อเครื่องตีเลยค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ช่องสวนครัวของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ